ถ้าเรานะคะลงทุนเดือนละ 5,000 บาทนะกี่ปีนะคะเราถึงจะมีเงิน 1 ล้านบาทนะและแต่ละเดือนนะคะเราควรที่จะไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรนะเดี๋ยววันนี้ท่านจะสรุปให้นะคะเราจะได้เลือกลงทุนให้เหมาะกับตัวเองนะใครที่มีเป้าหมายเป็นเงิน 1 ล้านบาทแรกนะคะเดี๋ยวห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะทันได้รับคำถามมานะเพื่อนๆถามมาบอกว่าถ้าเราเนี่ยมีเงินนะคะเดือนละ 5,000 บาทเราจะนำไปลงทุนอะไรดีนะทันก็จะทำคลิปตอบให้นะคะรวมถึงทันก็จะบวกเพิ่มไปด้วยนะคะว่าลงทุนอะไรดีเนี่ยทั้งหมดมันมีกี่สินทรัพย์นะคะในตลาดการลงทุนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเราจะได้เลือกลงทุนได้ถูกต้องนะคะรวมถึงกี่ปีนะถ้าเราลงในสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเราถึงจะมีเงิน 1 ล้านบาทนะเพื่อให้เพื่อนๆนำไปวางแผนการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะก่อนที่จะไปฟังนะใครชื่นชอบคลิปนะคะการลงทุนสไตล์ที่ทันทำแบบนี้นะคะก็ช่วยกันกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้ทันใต้โพสต์นะคะทันจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปนะคะอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ฝากติดตามช่องของทันนะคะ Than Money Trick เอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเดี๋ยวทันนะคะก็จะค่อยๆเล่านะแบบไล่เรียงกันไปนะคะแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยก่อนที่ทุกคนจะลงทุนทันอยากจะ make sure นะคะสั้นๆอีกหนึ่งรอบก็คือเราเนี่ยต้องลงทุนอย่างมีเป้าหมายนะคะแล้วก็ต้องจัดการเงินนะหรือว่าจัดสรรเงินให้ดีนะคะก่อนที่เราจะเริ่มนำเงินเนี่ยมาลงทุนค่ะเพราะการลงทุนนะคะจะมั่นคงและยั่งยืนเนี่ยเริ่มแรกเลยเราจะต้องจัดสรรเงินให้ดีมาลงทุนนะคะหมายความว่าเราจะไม่นำเงินที่จะต้องใช้ในระยะเวลาอันใกล้นะคะมาลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงจนเกินไปนะอย่างหัวข้อนี้นะคะการลงทุนเดือนละ 5,000 บาทก็หมายความว่าเราจะต้องจัดสรรเงินให้ดีก่อน 5,000 เนี่ยจะต้องเป็นเงินเย็นที่เราไม่ต้องเอาไปใช้อะไรนะคะเราสามารถลงทุนเพื่อเป้าหมายต่างๆในอนาคตได้นะถ้าใครนะคะติดตามช่องของทันมานานก็จะได้ยินกันหลายรอบนะที่ทันชอบพูดนะคะว่าก่อนที่จะลงทุนเนี่ยเราจะต้องมีเงินออมฉุกเฉินก่อนนะคะ1ก้อนนะ6ถึง12 เท่าของรายจ่ายประจำในแต่ละเดือนของเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอาไปลงทุนนะเอาไปลงทุนตามเป้าหมายของตัวเองนะคะ1คนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแค่1เป้าหมายนะเราอาจจะมีทั้งเป้าหมายเกษียณเป้าหมายเก็บเงินให้ลูกเป้าหมายดาวบ้านอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะเราอาจมีหลากหลายเป้าหมายแล้วเราก็ลงมือทำไปพร้อมกันนะแต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะแต่ละเป้าหมายที่เราจะลงทุนเนี่ยเราจะต้องระบุให้ชัดเจนนะคะมีกรอบว่าเราเนี่ยจะลงทุนไปทำไมเราจะลงทุนกี่ปีนะคะผ่านเครื่องมือการลงทุนอะไรนะเดี๋ยวท่านจะ ค่อยๆเล่าแบบไล่เรียงไปนะคะเพราะว่าเราจะได้พอเรารู้แล้วว่าเราจะต้องสำเร็จในกี่ปีลงเดือนละเท่าไหร่เนี่ยเราจะได้เลือกนะคะเครื่องมือการลงทุนที่เหมาะสมนะเลือกที่เหมาะสมที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายในการลงทุนหรือว่าเป้าหมายชีวิตของเราได้ค่ะก่อนที่จะไปดูตารางที่ทันทำมาฝากกันนะว่า 5,000 เนี่ยถ้าลงแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเราจะใช้เวลากี่ปีเราถึงจะมีเงิน 1 ล้านบาทเดี๋ยวท่านขอสรุปนะคะสินทรัพย์การลงทุนทั้งหมดนะแบบเข้าใจง่ายๆนะคะคือถ้าแบ่ง ตามกรอบของมันนะคือเราลงทุนใน3ฐานะนะคะแบ่งออกง่ายๆคือจะเป็น3ฐานะนะอันดับแรกก็คือเป็นฐานะที่เราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้นะคะ2ก็คือฐานะเจ้าของนะคะแล้วก็3ก็คือเป็นฐานะทางเลือกนะเดี๋ยวแต่ละอันเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวสรุปให้แบบสั้นๆนะคะแล้วก็เข้าใจง่ายๆค่ะเริ่มต้นนะคะก็คือการลงทุนในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเจ้าหนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีความมั่นคงปลอดภัยนะคะมีความเสี่ยงต่ำนะคะแล้วก็ผลตอบแทนที่เราได้รับเนี่ยก็จะอยู่ในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากเนื่องจากการลงทุนแบบนี้นะคะถือว่าเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงน้อยนะคะอย่าลืมว่าความเสี่ยงน้อยผลตอบแทนก็น้อยนะคะมันก็จะมีอะไรบ้างนะเริ่มต้นก็จะมีเงินฝากนะคะเงินฝากตรงนี้คือเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำนะคะมีความมั่นคงสูงนะมีสภาพคล่องสูงนะคะแต่ว่ามีผลตอบแทนที่ไม่มากนะอย่างเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าดอกเบี้ยเงินฝากอะไรแบบนี้ก็จะไม่ได้มากมายอะไรนะคะเงินฝากเนี่ยก็จะมีทั้งเงินฝากออมทรัพย์นะคะเงินฝากประจำนะรวมถึงพวกสลากออมทรัพย์ก็จะอยู่ในประเภทนี้นะคะถือว่าเป็นสลากออมทรัพย์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกนะคะของการออมที่มีความมั่นคงสูงนะเงินต้นไม่มีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลในทุกๆเดือนนะคะตรงเนี้ยถ้าเราโชคดีเราก็ได้รางวัลใหญ่นะคะอันนี้ก็คืออันแรกก็คือประเภทเงินฝากนะคะต่อมานะคะในฐานะของเจ้าหนี้นะคะอันที่2ก็คือจำพวกตราสารหนี้นะคะตราสารหนี้ก็จะมีตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะแล้วก็ตราสารหนี้ระยะยาวนะคะลงทุนในฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะคนที่ไปซื้อตราสารก็มีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะคะคนที่ออกตราสารก็มีฐานะเป็นลูกหนี้นะคะผลิตภัณฑ์พวกตราสารหนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนที่มีความมั่นคงสูงนะคะตรงนี้สามารถใช้เป็นอีกแหล่งเงินออมได้นะคะสามารถออมเงินในระยะยาวแล้วเราก็ได้รับเขาเรียกผลตอบแทนนะคะในรูปแบบของดอกเบี้ยนะเหมือนที่ท่านเคยรีวิวไปนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลก็คือหนึ่งในประเภทของตราสารหนี้นะคะตรงนี้ผลตอบแทนก็จะสูงกว่านะคะพวกเงินฝากประจำแต่ว่าเขาก็จะมีเงื่อนไขว่า ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะต้องถือไปก่อนแล้วเราก็จะได้รับเงินต้นคืนนะคะเมื่อครบกำหนดอะไรทำนองนี้นะคะต่อมานะคะก็คือการลงทุนในฐานะของเจ้าของนะคะเจ้าของเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็มีโอกาสที่ได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในฐานะของเจ้าหนี้ที่ท่านกล่าวไปนะคะก็คือมีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นก็จะมีหุ้นนะคะหุ้นก็คืออันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ลงทุนยอดนิยมนะคะตรงนี้สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงถึงสูงมากนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกลงทุนในหุ้นตัวไหนนะคะแต่ก็อย่าลืมว่าความเสี่ยงตรงนี้ก็มีสูงมากเช่นเดียวกันนะคะผู้ที่จะลงทุนในหุ้นก็จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะจะต้องดูกราฟเป็นถ้าใครเป็นคนลงทุนแบบระยะสั้นเก็งกำไรอะไรแบบนี้นะคะหมั่นติดตามข่าวด้านธุรกิจด้านเศรษฐกิจนะคะเพื่อดูว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยจะทำกำไรได้มีแนวโน้มที่จะเติบโตนะคะการลงทุนในหุ้นข้อดีของเขาก็คือจะมีอิสระในการซื้อขายนะคะว่าเราอยากจะซื้อเมื่อไหร่ขายเมื่อไหร่อันนี้หมายความว่าในวันที่ตลาดเปิดนะคะเราก็ไม่มีเงื่อนไขอะไร ที่จะต้องถือไม่เหมือนตราสาร คือเขาจะต้องถือยาวๆ แต่ว่าหุ้นเนี่ยแล้วแต่เราเลย เราอยากจะซื้ออยากจะขายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ผลตอบแทนของหุ้นก็จะมีทั้งเงินปันผลนะคะ แล้วก็ส่วนต่างของราคาค่ะอีกหนึ่งส่วนนะคะที่อยู่ในฐานะของเจ้าของนะก็คือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือเวลาเราลงทุนนะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หมายความว่าเราเนี่ยเข้าไปสร้างรายได้ถูกไหมคะจากการขายนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการให้เช่านะเช่นการให้เช่าคอนโดนะคะให้เช่าบ้านให้เช่าที่ดินนะหรือว่าการพัฒนาบริหารบ้าน และที่ดินว่างเปล่าเนี่ยให้มันมีรายได้ในรูปแบบต่างๆนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในฐานะของการเป็นเจ้าของนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือการลงทุนในฐานะของการลงทุนแบบทางเลือกนะคะ การลงทุนทางเลือกก็คือลงทุนสินทรัพย์อื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในฐานะเจ้าหนี้นะคะ หรือว่าไม่ได้อยู่ในฐานะของเจ้าของนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความผันผวนสูงหน่อยนะคะ มีความขึ้นลงในด้านราคานะคะ ตรงนี้ก็จะเหมาะในการเอาไว้กระจายความเสี่ยงนะคะ มีเอาไว้ 1 ส่วนนะเพื่อกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนของเรานะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะที่คนนิยมกันนะถือว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ อันดับต้นๆก็คือทองคำนะคะ ทองคำในที่นี้เวลาเราลงทุนก็ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายทองนะคะ ซื้อทองเก็บแล้วก็ขายเก็งกำไรนะ หรือว่าการทำกำไรจากการเทรดทองนะคะ เพื่อสร้างกำไรจากส่วนต่างราคานะ รวมถึงพวกสัญญา Gold Future ต่างๆนะคะ ก็คือการลงทุนในทองคำนะ2นะคะก็คือการลงทุนในน้ำมันนะคะ น้ำมันลงทุนยังไงนะก็คือการลงทุนในหุ้นน้ำมันอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ได้รับความนิยมนะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าหลักของโลกนะคะ เรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงให้ระบบเศรษฐกิจระบบของการขนส่งนะคะ น้ำมันนักลงทุนก็เลยมองว่ามีโอกาสน้อยที่จะราคาเหลือศูนย์ในระยะยาว เขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีจำกัดถูกไหมคะ ก็จะต้องมีมูลค่า อันนี้นักลงทุนก็จะมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่สามารถสะสมมูลค่าได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการเทรดน้ำมันนะ หรือว่าการลงทุนในตลาดน้ำมันนะคะ ตรงนี้ท่านก็ไม่เคยลงทุนอะไรเกี่ยวกับน้ำมันนะ อันนี้ก็สรุปมาฝากกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือการลงทุนในส่วนของค่าเงินนะคะ ค่าเงินก็เขาเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินดอลลาร์ ค่าเงินในประเทศต่างๆนะคะ ลงทุนค่าเงินเพื่อเก็งกำไรจากส่วนต่างราคานะ และสุดท้ายก็คือที่นิยมตอนนี้นะคะ ก็คือ cryptocurrency นะคะ หรือที่หลายคนเรียกย่อๆว่าคริปโตนะ คริปโตตอนนี้ก็ได้รับยอมรับนะคะว่าเป็นสินทรัพย์เขาเรียกสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความสนใจจากบรรดานักลงทุนในปัจจุบันนะคะ เช่นเหรียญต่างๆที่ได้รับความนิยม เช่น Bitcoin Ethereum นะคะ Dogecoin หรือว่าอื่นๆนะ อันนี้ก็มีอัตราการเติบโตสูงในระยะเวลาอันสั้นนะคะ หลายคนก็เข้ามาเพื่อที่จะลงทุนแบบเก็งกำไรนะคะ 4 อย่างนี้ที่ท่านพูดไปนะ ก็คือลงทุนในฐานะเขาเรียกว่าสินทรัพย์ทางเลือก ตรงนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะมีความผันผวนด้านราคามีความเสี่ยงสูง ฉะนั้นเราก็ควรที่จะจัดการเงินส่วนนี้นะ ไม่เอาเงินทั้งหมดไปลงนะคะ ก็ ลงเป็นเหมือนกระจายความเสี่ยงเอาไว้ตามความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ค่ะอันนี้นะคะก็คือหน้าสรุปนะที่ทันทำมาฝากนะเป็นสินทรัพย์ต่างๆในการลงทุนนะคะที่พูดไปเจ้าหนี้เจ้าของทางเลือกนะหลายคนอาจจะถามว่าเอาแล้วกองทุนรวมเนี่ยอยู่ในฐานะไหนนะคะต้องบอกว่ากองทุนรวมเนี่ยเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดในนี้เลยนะว่าเราอยากจะลงทุนในไหนนะคะถ้าเราอยากลงทุนในฐานะเจ้าหนี้นะคะเราก็สามารถไปซื้ออะไรคะกองทุนตราสารหนี้ได้นะคะก็จะมีแยกตราสารหนี้ระยะสั้นตราสารหนี้ระยะยาวนะคะถ้าเราอยากลงทุนในฐานะของเจ้าของเนี่ยการลงทุนทางอ้อมผ่านกองทุนรวมเพื่อนๆก็สามารถซื้อกองทุนหุ้นนะคะหรือว่ากองทุนอสังหาได้นะรวมถึงการลงทุนทางเลือกนะคะเกี่ยวกับกองทุนรวมก็มีนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนทองคำกองทุนน้ำมันนะคะตรงนี้ก็มีนะกองทุนรวมก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าถ้าหลายคนถามว่ากองทุนรวมเนี่ยถือว่าความเสี่ยงสูงหรือต่ำต้องบอกว่าอันนี้จะต้องอยู่กับนโยบายนะคะอยู่กับว่ากองทุนเนี้ยเขาไปลงในสินทรัพย์ไหนถ้ากองทุนลงสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำกองทุนนี้ก็ความเสี่ยงต่ำนะคะถ้ากองทุนไปลงหุ้นสินทรัพย์หุ้นอะไรแบบนี้กองทุนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ความเสี่ยงสูงนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวทันพาเพื่อนๆไปดูว่าถ้าเราเนี่ยลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ที่ทันสรุปเอาไว้นะคะสินทรัพย์ที่แตกต่างกันมันจะทำให้เงิน 5,000 เนี่ยมันจะไปถึง1ล้านบาทเนี่ยเราจะต้องใช้ระยะเวลากี่ปีค่ะเริ่มแรกนะคะเงินลงทุน 5,000 เนี่ยกี่ปีจะมีเงินล้านนะถ้าเราเริ่มด้วยเราเนี่ยไม่ลงทุนเลยนะคะเราเก็บเป็นเงินสดเก็บเข้ากระปุกเก็บใส่ลิ้นชักเอาไว้กับตัวเองนะคะเราก็จะต้องลงทุนถึง17ปีนะคะกว่าจะสร้าง1ล้านบาทแรกได้นะคะแล้วก็ step ถัดมาถ้าเราเนี่ยเอาไปฝากบัญชีออมทรัพย์นะคะบัญชีออมทรัพย์ก็คือออมทรัพย์แบบทั่วไปที่มีสมุดคู่ฝากนะคะผลตอบแทนเขาก็จะให้อยู่ที่ประมาณ 0.25% ต่อปีนะคะตรงนี้เราจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ16ปีกับอีก4เดือนนะคะถึงจะมีเงิน1ล้านนะถัดขึ้นไปอีกนะคะถ้าเราเอาไปฝากออมทรัพย์ดิจิทัลนะคะออมทรัพย์ดิจิทัลก็คือออมทรัพย์ที่ไม่มีสมุดคู่ฝากเป็นออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะคะผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณ 1.5% ต่อปีนะคะตรงนี้เราก็จะใช้เวลา14ปีกับอีก11เดือนนะคะถึงจะมี1ล้านบาทนะถัดขึ้นมาอีกนะคะถ้าเรารู้จักการลงทุนนะคะเราจัดสัดส่วนเงินดีแล้วเราเอาไปลงทุนในพอร์ตการลงทุนของเราที่เราจัดเอาไว้นะคะเป็นกองทุนความเสี่ยงต่ำนะตรงนี้เราก็จะอยู่ที่ผลตอบแทนประมาณ 3% ต่อปีนะคะเป็นพอร์ตการลงทุนความเสี่ยงต่ำนะตรงนี้เราก็จะย่นระยะเวลาไปได้นะคะอยู่ที่13ปีกับอีกประมาณ7เดือนนะตรงนี้ก็จะมี1ล้านบาทแรกนะคะและต่อมาถ้าเราเอาไปลงทุนในพอร์ตการลงทุนความเสี่ยงกลางนะคะความเสี่ยงกลางก็คือขยับอัตราส่วนของกองทุนรวมหุ้นขึ้นมานะคะอย่างความเสี่ยงต่ำเนี่ยอาจจะมีหุ้นอยู่ 20% มีตราสาร 70 สมมุตินะคะความเสี่ยงกลางก็อาจจะเป็นหุ้น 50-60% แล้วที่เหลือก็เป็นตราสารอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะตีคร่าวๆนะคะอยู่ที่ 5% ต่อปีนะคะเราก็จะใช้ระยะเวลา ในการออมให้ถึง1ล้าน หรือว่าลงทุนให้ถึง1ล้าน 1ล้านบาทเนี่ยเราก็จะใช้เวลา 12 ปีกับอีก 2 เดือนค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าพอร์ตการลงทุนความเสี่ยงสูงนะคะ ผลตอบแทน 10% นะคะ พอร์ตความเสี่ยงสูงก็คืออาจจะลง 80-90% เป็นหุ้นประมาณแบบนี้นะคะ เราก็จะย่นระยะเวลาได้เยอะนะคะ เดือนละ 5,000 เท่ากัน แต่ว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 9 ปีกับอีก 11 เดือนนะคะ และสุดท้ายอันนี้ทันก็จะลงผลตอบแทนเอาไว้ให้เพื่อนๆดูสัก 15% นะคะ เผื่อใครมีพอร์ตหุ้นนะคะ หรือว่าพอร์ตกองทุนต่างประเทศอะไรแบบนี้ที่ให้ผลตอบแทนที่มันสูงๆต่อปีนะคะ เงิน 1 ล้าน ถ้าลงทุกเดือนเดือนละ 5,000 เนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณ 8 ปีกับอีก 5 เดือนนะคะ เพื่อนๆถ้าเห็นตารางนี้ก็จะเห็นเลยว่าแตกต่างกันเยอะนะคะ การลงทุนกับการไม่ลงทุนเนี่ยมันย่นระยะเวลาไปได้เยอะนะ แต่เหมือนที่บอกว่าเราก็จะต้องจัดสรรเงินนะคะ ให้ลงทุนให้ดีนะ แล้วก็ลงทุนตามเป้าหมายของเรานะคะ เพราะเหมือนที่ทุกคนรู้นะคะ การลงทุนเนี่ยจะต้องอาศัย 3 สิ่งนะคะ ก็คือเงินต้นผลตอบแทนแล้วก็ระยะเวลานะคะ อย่างแรกก็คือเงินต้นนะ อย่างบอกว่าเดือนละ 5,000 5,000 แน่นอนว่าถ้าเงินต้นของเรายิ่งมากนะคะ เราสามารถลงได้เดือนละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยมันจะสามารถทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะคะ 2 ก็คือผลตอบแทนนะ เหมือนที่บอกผลตอบแทนยิ่งสูงระยะเวลาการลงทุนก็จะยิ่งน้อยลงนะ และสุดท้ายก็คือระยะเวลานะ เหมือนที่ท่านบอกไปข้างต้นนะคะ ถ้าเงินต้นหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยมาก เราก็จะใช้ระยะเวลาสั้นลงนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าเงินต้นเราก็น้อยนะคะ ผลตอบแทนเราเอาไปลงทุนในสิ่งที่ตอบแทนน้อยอีกเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะใช้เวลายาวนานมากนะ กว่าจะถึงเป้าหมายนะคะ เหมือนตัวอย่างที่พูดก็คืออย่างฝากออมทรัพย์ทั่วไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะต้องใช้เวลาถึง 16 ปี 4 เดือนอันนี้นะคะ ใครเข้าใจตรงนี้บ้างนะคะ พิมพ์เข้าใจให้ทันหน่อยนะคะ เพราะว่า 3 สิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนนะคะ ทำให้เราถึงเป้าหมายเร็วหรือเป้าหมายช้าก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวท่านจะพาเพื่อนๆเข้าไปใช้โปรแกรมคำนวณนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเงินลงทุนอาจจะไม่ใช่ 5,000 เท่ากันทุกคนถูกไหมคะ บางคนเราจัดสรรแล้วเราอาจจะลงทุนได้เดือนละ 2-3,000 บาท แต่ว่าบางคนไปจัดสรรอาจจะลงทุนได้เดือนละหมื่นสองหมื่น อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะ1ล้าน5แสน2ล้าน5ล้านอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณในเว็บไซต์ MSN กันดูนะคะ เดี๋ยวท่านทำให้ดู เพราะว่าการที่เราระบุชัดเจนนะคะ เรารู้ชัดเจนว่าผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราลงเดือนละเท่าไหร่ที่จะนำพาเราไปถึงเป้าหมาย มันจะทำให้ทางเดินนะคะ ที่จะไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ยชัดเจน ไม่ใช่เป็นแค่การนึกคิดขึ้นมาว่าเราต้องการมีเงิน 5 ล้าน เราต้องการมีเงิน 10 ล้าน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องลงเดือนละเท่าไหร่ แล้วเราต้องลงในอะไร อันนี้มันจะทำให้เป้าหมายมันจะเป็นแค่เขาเรียกเป็นแค่ความฝันนะคะ แต่ว่าถ้าเราระบุชัดเจนนะคะ แล้วก็เอามาคำนวณให้เห็นแบบนี้เลย ความเป็นไปได้ก็จะไปไหนได้นะคะ มันก็จะอยู่ในมือเรานะ เราก็ค่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆตามเป้าหมายนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวทันนะคะจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะพอเพื่อนๆกดเข้ามามันจะเป็นหน้านี้นะคะ แต่เราต้องคลิกมาตรงนี้นะคะ คลิกมาตรงที่เวลาที่เราเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทันพูดไปข้างต้นนะคะ ถ้าเรามีเงินออมในปัจจุบันอยู่แล้วเท่าไหร่เราก็สามารถกรอกไปได้นะคะ ในกรณีนี้ ถ้าท่านอยากมีเป้าหมาย 500,000 บาทนะคะ สมมุตินะ 500,000 บาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้เงินออมปัจจุบันทันเป็นศูนย์นะคะ ทันเพิ่งดูคลิปนะ เพื่อที่จะวางแผนนะคะ สมมุตินะเป้าหมายในการออมเราก็กรอกไป ตรงนี้ใครมีเท่าไหร่ก็เขียนไปเลยนะคะ ทันมี 500,000 นะคะ แล้วก็การลงทุนต่อเดือนนะ สมมุติทันจัดสรรแล้ว ทันลงได้เดือนละ 5,000 บาทนะคะ 5,000 บาท แล้วก็ดอกเบี้ยต่อปีนะคะ หรือว่าผลตอบแทนเพื่อนๆก็ลองดูจากในตารางนะที่ทันคำนวณเอาไว้คร่าวๆนะว่าเราจะเก็บในไหนลงทุนในอะไรนะคะทันก็ขอเอาเป็นสัก 7% ต่อปีแล้วกันนะคะ สมมุติทันลงทุน ในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ กองหุ้น กองสินทรัพย์ทางเลือก กองทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ หรือว่ากองเทคกองอะไรแบบนี้นะ ก็ประมาณนะคะ 7% ต่อปีนะคะ ทบต้นก็คือ เป็นรายเดือนนะคะทำไมต้องทบต้นรายเดือน อันนี้คือเราลงทุนกองทุนรวมนะคะ เราซื้อเพิ่มทุกเดือนแล้วเราไม่ถอนออกนะ และการที่เรานะคะจะซื้อแบบสะสมไปเรื่อยๆ อันนี้เราจะต้องไม่รับเงินปันผลนะ ใครได้เงินปันผลออกมาก็ต้องเอาเงินปันผลเนี่ยเข้าไปซื้อนะคะ เป็นการทบไปให้เรื่อยๆ เพื่อถึงเป้าหมายนะ เราก็กดคำนวณปุ๊บนะคะ นี่ขึ้นเลยใช่ไหมคะว่าถ้าท่านทำแบบนี้นะคะ ทุกเดือนเดือนละ 5,000 นะคะ ผลตอบแทน 7% ต่อปีนะคะ ตรงนี้ท่านจะใช้เวลาประมาณ 6 ปี 8 เดือน ที่ท่านจะถึงเป้าหมาย 500,000 บาทของท่านนะ แต่ว่าถ้าท่านเปลี่ยนตรงนี้ว่าโอเคท่านไปทำงานพิเศษนะคะ ท่านจะลงทุนให้มากขึ้นนะคะ ตรงนี้ท่านสามารถลงทุนได้เดือนละหมื่นกดคำนวณปุ๊บนะคะ ลดไปเลยถูกไหมคะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยต้องอาศัย 3 สิ่งนะ เงินต้นระยะเวลาผลตอบแทนนะคะ เงินต้นเรากรณีนี้เงินต้นเราสูงขึ้นถูกไหมจาก 5,000 เป็น 10,000 นะคะ ผลตอบแทนเท่าเดิมนะคะ เราลงทุนในกองทุนเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ปี 9 เดือนนะคะ ลงทุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะ เขาเรียกเฉลี่ยต่อปีนะ 7% นะคะคำว่าเฉลี่ยหมายความว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้อง 7 7 7 7 ทุกปีไม่ใช่นะ เพราะว่าบางกองทุนบางปีอาจจะติดลบ แต่บางปีบวก 15% อย่างเงี้ย หมายถึงพอเฉลี่ยแล้วในระยะเวลานี้นะคะ เราก็จะได้ถึงเป้าหมายของเรานะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถไปคำนวณกันดูได้นะคะ คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปสไตล์นี้บ้างนะคะ กดชอบให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวทันก็จะออกมาทำอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เพื่อนๆตอนนี้ก็เหลืออีก 4 เดือนจะหมดปี 2021 แล้วนะคะ ลองตรวจเช็คกันหน่อยนะคะ ว่าเป้าหมายตั้งแต่ต้นปีเราเนี่ยเราทำไปถึงไหนนะคะ หรือว่าใครอยากจะเซตเป้าหมาย เขาเรียกเป็นเป้าหมายระยะสั้นนะคะ เป็น 4 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะหมดปีนี้นะ ก็ลองทำดูนะคะ อาจจะเซตเป็นเป้าหมาย 30,000 50,000 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมคำนวณที่ทันยกตัวอย่างไปนะ แล้วเราก็ลงทุนนะคะ เขาเรียกว่าทำตามเป้าหมายทำตามแผนการที่เราวางนะคะ สิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยเราต้องมีแผนการนะ แล้วก็มีการลงมือทำนะคะ อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการออมการลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าวันเดียวปุ๊บเราจะไปถึงเป้าหมายเลยนะ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะ สามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้ให้คนที่เพื่อนๆรักนะคะ ช่วยทันนะ เหมือนท่านออกมาทำเพื่อนๆช่วยกันแชร์นะคะ ให้คลิปนี้ไปถึงหลายๆคนนะ คนที่ยังไม่รู้นะคะ เขาจะได้มาวางแผนการเงินนะ เพื่อตัวของเขาเองในอนาคตนะคะ ก็ถือว่าเราก็ได้สร้างสังคมนะคะ ที่เป็นการวางแผนการเงินเพื่อเราจะได้มีเงินใช้นะคะ ไปทุกช่วงเวลาของชีวิตไปด้วยกันนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย